รักเธอชั่วนิรันดร์ แม่อุ้มทารกน้อยคนใหม่ในอ้อมแขน และโยกตัวไปมา ไปมา และไปมา ขณะที่อุ้มลูกไว้ แม่ก็ร้องเพลง แม่จะรักเธอไปชั่วนิรันดร์ แม่จะชอบลูกไปตลอดกาล ตราบเท่าที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของแม่ ทารกน้อยเจริญเติบโตขึ้น เขาโตขึ้น โตขึ้น และโตขึ้น เติบโตจนกระทั่งเขาอายุสองขวบ แล้ววิ่งเล่นไปทั่วบ้าน เขาดึงหนังสือลงมาจากชั้นวาง หยิบอาหารออกมาจากตู้เย็น เขาหยิบนาฬิกาของแม่ทิ้งลงโถส้วม และกดชักโครก บางครั้งแม่ก็พูดออกมาว่า เด็กคนนี้กำลังทำให้ฉันเสียสติ แต่ในเวลากลางคืน เมื่อเด็กน้อยสองขวบเงียบลง แม่ก็เปิดประตูห้องของลูก แล้วคลานไปบนพื้น และเฝ้ามองเขาจากขอบเตียง หากลูกกำลังนอนหลับอยู่จริงๆ แม่ก็จะอุ้มลูกขึ้นมา โยกตัวไปมา ไปมา และไปมา ระหว่างที่โยกตัวกล่อม แม่ก็จะร้องเพลง แม่จะรักเธอไปชั่วนิรันดร์ แม่จะชอบลูกไปตลอดกาล ตราบเท่าที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของแม่ เด็กชายตัวน้อยเติบโตขึ้น เขาโตขึ้น โตขึ้น และโตขึ้น เติบโตจนกระทั่งอายุเก้าขวบ และเขาเริ่มไม่ต้องการเข้าบ้านเพื่อมารับประทานอาหารค่ำ เขาไม่ต้องการอาบน้ำ และเมื่อคุณยายมาเยี่ยม เขาก็มักพูดจาไม่น่ารัก บางครั้งแม่แทบอยากจะขายเขาให้กับสวนสัตว์ แต่ในเวลากลางคืน เมื่อเขานอนหลับ แม่จะเปิดประตูห้องของลูกอย่างเงียบๆ คลานไปบนพื้น และเฝ้ามองจากขอบเตียง หากเขากำลังนอนหลับอยู่จริงๆ แม่ก็จะอุ้มเด็กชายอายุเก้าขวบขึ้นมา โยกตัวไปมา ไปมา และไปมา ระหว่างที่โยกตัวกล่อม แม่ก็จะร้องเพลง แม่จะรักเธอไปชั่วนิรันดร์ แม่จะชอบลูกไปตลอดกาล ตราบเท่าที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของแม่ เด็กชายเริ่มเติบโตขึ้น เขาโตขึ้น โตขึ้น และโตขึ้น เขาเติบโตจนกระทั่งกลายเป็นวัยรุ่น มีเพื่อนแปลกๆหลายคน และเขาก็ใส่เสื้อผ้าแปลกๆ ฟังดนตรีแปลกๆ บางครั้งแม่ของเขาก็รู้สึกราวกับว่า เธอเองอยู่ในสวนสัตว์ แต่ในเวลากลางคืน เมื่อเด็กวัยรุ่นนอนหลับ แม่ก็จะเปิดประตูห้องแล้วคลานไปบนพื้น และเฝ้ามองเขาจากขอบเตียง หากเขากำลังนอนหลับอยู่จริงๆ แม่ก็จะอุ้มเด็กชายตัวโตขึ้นมา โยกตัวไปมา ไปมา และไปมา ระหว่างที่โยกตัวกล่อม แม่ก็ร้องเพลง แม่จะรักเธอไปชั่วนิรันดร์ แม่จะชอบลูกไปตลอดกาล ตราบเท่าที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของแม่ เด็กวัยรุ่นคนนั้นเติบโตขึ้น เขาโตขึ้น โตขึ้น และโตขึ้น เขาเติบโตจนกระทั่งกลายเป็นผู้ใหญ่ เขาออกจากบ้านไป และมีบ้านของตนเอง ที่อีกมุมหนึ่งของเมือง แต่บางครั้งในค่ำคืนมืดมิด แม่ก็จะขับรถ ข้ามไปยังอีกมุมหนึ่งของเมือง หากไฟทุกดวงในบ้านลูกชายของเธอดับหมด แม่ก็จะเปิดหน้าต่างห้องนอนของเขา แล้วคลานไปบนพื้น และเฝ้ามองเขาจากขอบเตียง หากชายหนุ่มตัวโตกำลังนอนหลับอยู่จริงๆ แม่ก็จะอุ้มเขาขึ้นมา โยกตัวไปมา ไปมา และไปมา ระหว่างที่โยกตัวกล่อมเขา แม่ก็ร้องเพลง แม่จะรักเธอชั่วนิรันดร์ แม่จะชอบลูกไปตลอดกาล ตราบเท่าที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของแม่ แต่แล้วแม่คนนั้นก็แก่ตัวลง เธอยิ่งแก่ลง แก่ลง และแก่ลง วันหนึ่ง เธอโทรศัพท์หาลูกชายของเธอ และพูดว่า ลูกควรมาพบแม่นะ เพราะว่าแม่แก่มากและป่วย ดังนั้นลูกชายจึงมาพบแม่ เมื่อเขาเดินเข้าประตูมา แม่พยายามร้องเพลง แม่ร้องเพลงว่า แม่จะรักเธอไปชั่วนิรันดร์ แม่จะชอบลูกไปตลอดกาล แต่แม่ไม่สามารถร้องเพลงจนจบได้ เพราะว่าแม่แก่มากและป่วย ลูกชายเดินเข้าไปหาแม่ของเขา อุ้มแม่ขึ้นมา และโยกตัวกล่อมแม่ ไปมา ไปมา และไปมา แล้วเขาก็ร้องเพลง ผมจะรักแม่ไปชั่วนิรันดร์ ผมจะชอบแม่ไปตลอดกาล ตราบเท่าที่ผมยังมีชีวิตอยู่ แม่จะเป็นแม่ของผม เมื่อลูกชายกลับบ้านของตนเองคืนนั้นเขายืนอยู่ตรงบันไดชั้นบนเป็นเวลานาน จากนั้นเขาเดินเข้าไปในห้องที่ทารกตัวน้อยลูกสาวของเขากำลังนอนหลับอยู่ เขาอุ้มลูกขึ้นมาในอ้อมแขน เขาค่อยๆโยกตัวไปมา ไปมา และไปมา ขณะที่โยกตัวกล่อมลูกอยู่ เขาก็ร้องเพลง พ่อจะรักหนูไปชั่วนิรันดร์ พ่อจะชอบหนูไปตลอดกาล ตราบเท่าที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของพ่อ